นุกต่อนะครับ
โบโตนะครับ
ครับผมวันนี้เรามาเล่น Starter Battle กัน
นี
ครั่บผมกับกล่อง Starter ใหม่ Starter V Starter Deck Starter ระเบิดพลัง
เย่
นะครับผมเดี๋ยวเรา
ตู้ม
<laughs> นะครับพี่นุกที่เป็น
จะเล่นละ
Event Organizer กับพี่โบ๊ทที่เป็น
อ่ะ
Beginner นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันอย่างสนุกสนาน
อ่า
เริ่มต้นนะครับ เรามาสุ่ม
มา
Starter ของเรากันก่อนเลย
เออ เฮ้ย
คูชีส
เอ๊ะไม่เคยเห็นแฮะ
เอ๊ะเหมือนในคลิปที่เราแกะกันน่าจะไม่มีนะ
เออไม่มีตัวของผมอ่ะ มา ฮึบ หนึ่งสองเฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่มันคิงเลอร์นี่ที่เราได้เยอะๆเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าคิงเลอร์ก็แปลว่าไม่มี วี แม็ก ก็ดี
เอ้ยมีดิแล้วพี่นุ๊กมีเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่เคยเห็นอ่ะ มันยากจริงๆเลยแกะ starter เนี่ย
เอาผมเด็กพี่นุ๊กมีโปเกมอน
มา คูชีสคืออะไรอ่ะ
อ่ามีเมทัลซอเซอร์
อ่ะต้องมีอยู่แล้วท่านเหล็กโอ้
เป็นโปเกมอนเหล็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วี แม็ก ครับผมบอสโกโดล่าบลาบลาบลาของพี่นุ๊ก
อ่าที่พี่นุก <laughs> ลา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 นะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เฮ้ย ข้างหลังเป็นการธาตุมืดด้วย
เฮ้ย ไอ้นี่ตัวที่พี่นุกว่านี่ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วโอเค
โอ้โห อ่ามาของผมนะครับคิงเลอร์แหละนะครับได้เยอะมากจำจำได้ <laughs> เออ นี่ครับคิงเลอร์ ข้างหลังเป็นโอ้โหเหล็กมันควรไปอยู่นู่นไหม
ไม่สิ มันต้องเป็นท่าที่คล้ากันสิ
อ๋อต้องคละกันใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าผมได้เซต แคชเมอร์ครับ โอเคแล้วเราจะกระจายกันมีคำสั่งบอสนะเนี่ยโชว์โชว์โชว์ไงคู่คู่
เดี๋ยวเริ่มต้น ถ้าถ้าเกิดพี่นุ้งแนะนำสับการ์ดก่อนเบื้องต้นนะ
สับการนะอ่า
แล้วก็ทำการ ดี ซี ไอ ดี ซี ไอ คือการแบ่งการ์ดเป็นกองๆนี้
อ่า
จะแบ่งเป็นกี่กองก็ได้ ครับผม
สับก่อนแล้วก็ ดี พี ไอ ซึ่ง ดี พี ไอ ผมเคยขึ้นไว้ในสักคลิปหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่า ดี พี ไอ ย่อมาจากอะไร ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆ
จริงปะให้ไทยมีคำว่าการ์ดแน่นอน พี่ว่าต้องหัวหรือก้อยครับ
หัวครับชอบปิกาจู
เอาออกเป็นก้อยครับพี่นุ๊กขอเริ่มก่อน
อ่าโอเค
การ์ดเจ็ดใบ
อ๋ออันนี้จะได้เห็นด้วยนะ สาม สี่ห้าหก เจ็ดเย่
เจ็ดใบใช่แล้ว แล้วก็ลงโปเกมอนพื้นฐานที่ตำแหน่งต่อสู้ ปึ๊บ
ฮืออืม
หลังจากนั้นครับผมเอาการ์ดมาเป็นการ์ดรางวัลหกใบจากข้างบนหกใบจากสำรับ มาวางเป็นการ์ดรางวัลด้วยนะ
จัดไปครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
โอเค
โอเค
หลังจากนั้นเริ่ม battle ครับผม
Battle Standby
ลุยคูชี
เกฟฟี่
เข้า turn draw ลงเมลตันที่ตำแหน่งต่อเอ่อตำแหน่ง bench ครับผม
อ่ะ
หลังจากนั้นติดพลังงาน Energy Coating ครับผมหนึ่งลูกให้กับคูชีครับผม turn แรกยังใช้ท่าโจมตีไม่ได้นุกพี่นุกผ่าน turn ครับ
ตาพี่โบ๊ทขออ่านการ์ดหน่อยครับ ติดพลังงานนะครับหนึ่งใบฮึบพลังงานเหล็กนะครับที่เคฟฟี่แล้วก็ใช้ซาน่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใส่สำรับแล้วสอบป่ะ
ใช่ครับ เอาซาน่าเอาการ์ดจากบนมือทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดสลับแล้วจั่วใหม่ห้าใบ
อ่า อ่า จั่ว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 ไม่มีอะไรเล่นได้เลยนะครับพี่น้องครับวายฮึบอันนี้ที่นี่ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
โอเคฮึบลงใบนี้หนึ่งใบอ่ะลงไปเลยสองใบ
อ่าฮะ
โอเคใช้ท่าปลดล็อก
ครับผม
จั่วการ์ดสองใบจากสำรับการ์ด
อ่ะ แล้วเวลาเราเล่นโปเกมอนเราจะทำอย่างนี้ครับผม ใช้ท่าปลดล็อกเราเช็คเราเช็คท่ากันก่อนว่าใช้ท่าได้ไหม
อ่ะ
ต้องใช้พลังงานอะไรก็ได้หนึ่งอัน มีพลังงานหนึ่งอันใช้ได้ครับสิบ damage แล้วค่อยจั่วการ์ดหนึ่งใบพี่โค้ดก็จะทำสิบ damage ใส่พี่นุ๊ก
อ๋อ อ๋อนี่เพิ่งสังเกตนะครับเนี่ยเพื่อนๆว่ามีสิบ damage ด้วย
<laughs> แล้วก็แล้วก็จั่วการ์ดสองใบตามคำพูดข้างล่างครับ
จะจั่วอย่างเดียวนะเมื่อกี้ กะเล็งจั่วนะเมื่อกี้ ไม่ได้กะเล็ง damage
ได้เลย
ชีวิต
เอาไปแล้วพี่นุ๊กครับเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ชีวิตพี่โบ๊ท
ครับผมติดพลังงานให้กับคูชีสครับผม
ไม่เขาจะตีได้แล้ว
หลังจากนั้นพี่นุ๊กโจมตีครับผมพลังหนีบชั้นศาล
อ่ะ
โจมตี ยี่สิบ damage ครับ ทอยหนึ่งทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าออกหัวเนี่ย จะทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝั่งตรงข้ามติดสภาวะชาด้วย ครับผมเริ่มต้นทำ
ชอบ
ยี่สิบ damage
เมก่อนอ่ะ
คือ
เพื่อ
หลังจากนั้นครับผมทอยเหรียญหนึ่งครั้ง
อ่ะไม
เออออก่เป็นหัวครับผมโปเกมอนของพี่โบ๊ทจะติดสถานะชาครับผม
ชาชาอ่าชาชาทำอย่างเงี้ย
กับหัวครับ
กับหัว
สถานะชาครับผมใน
เป็นยังไง
turn ต่อไปพี่โบ๊ทจะไม่สามารถถอยหนีโจมตีแล้วก็ใช้ความสามารถของโปเกมอนตัวนี้ได้ครับผมนอกเสียจากพี่โบ๊ทจะพัฒนาร่างหรือว่าใช้การ์ด item ที่มีมีความสามารถในการสลับโปเกมอนตัวนี้ไปบน
อ่าโอเค
bench ครับจะติดสภาวะนี้ทั้งหมดหนึ่ง turn หลังจากนั้นจะหายไปครับ
โอเคก็คือทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะโอเคเข้า turn จั่วครับ
ครับผม
ชัวร์ปั๊มลงโอลิโปไว้ใช้นี่ครับ support
ครับผม support จุนจั่วการ์ดจากกองสามใบ
สามใบไปครับหนึ่งสองสามเอ้ยเลยเกินนี่ฮึบนี่อะไรทอยไอ้แคชแชมเบอร์ใช่ไหมทอยเหรียญหนึ่งครั้ง
แฟชแชมเมอร์ ใช่ครับ ไว้เหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวทำลายพลังงานได้หนึ่งใบ
ปึ๊บอุ้ย
หัว
โอ้โห
เลือกทำลายพลังงานได้หนึ่งใบครับผม
เหล็กดิ
เออทำลายพลังงานเหล็กครับผมพลังงานใบนี้จะถูกทิ้งลงกองทิ้ง
อ่า สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
ครับผมสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้กับโปเกมอนตำแหน่ง bench ครับ
อ่า ตัวนี้ขึ้นไปอีก
โอเคครับ
อันนี้สถานะจะหายถูกไหม
หลังจากนั้น สถานะถูกตีจะหายไปใช่แล้ว
ปึ๊บไปเม็ดร่วงเม็ดร่วงเม็ดร่วงนี่ไง ติดพลังงานเหล็กหนึ่งไว้ฮึบ
ครับ
จบเธอเอ้ยจบเธอครับทำอะไรไม่ได้
ครับผมก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงจิโนเลโกะที่ bench ครับผม
อ้ามาแล้ว
ติดพลังงานมืดให้กับ จิโรเนโกะ หลังจากนั้นพี่นุกใช้ support ครับผมความทะเยอทะยานของชิโรนะ
นะ
จั่วการ์ดจนมือเป็นห้าใบครับผมถ้า turn ที่แล้วมีโปเกมอนหมดสภาพจะจั่วการ์ดได้สูงสุดถึงแปดใบแต่ตอนนี้ turn ที่แล้วไม่มีโปเกมอนหมดสภาพก็จะจั่วได้แค่ห้าใบครับผมนี่มีสามใบจั่วการ์ดสองใบหนึ่งสองครับ
ไม่มี อ่ะ มีสาม สองโอเค
เอ้ยแต่ว่าพี่นุกใช้ท่าโจมตีไม่ได้พลังงานเหล็กหายไปแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากนั้นผ่าน turn เลยครับ
เอ๊ะอยู่นี่นะครับ เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับฮึบ อู้ เข้า turn ครับ จั่วแล้วเรียบร้อยไป ลงรูจาบูหนึ่งใบครับ ไปเลยติดพลังงานเหล็กต่อ นี่นะครับหมูท่าน้ำนะครับติดพลังงานธาตุเหล็กเป็นไงล่ะครับสุดยอด ทีเนี่ย ตีได้แล้วพี่โบทตีได้แล้วครับตีเลยตุ้ม
ครับผมโจมตีถ้า
อ่าเหยียบ
เหยียบ ยี่สิบ damage
มันมีตีนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โดนเหยียบ
สงสัย
กิ้งเป็นท่ากิ้งลุนๆครับ <laughs> ก็เดินจั่วการ์ดหนึ่งใบ สิ่งที่รู้ตามหามาแล้วติดพลังงานเหล็กหนึ่งใบครับผม
เย้ย โอ้มาแล้วอะ
ใช้การ์ด item น้ำผึ้งครับผมเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวฝ่ายเราทอยเหรียญจนกว่าจะออกก้อยครับผมฟื้นฟู
เออ ก้อยอ่ะ
เอช พี ของโปเกมอนนั้นตามจำนวนครั้งที่ออกหัวคูณสี่สิบ
ไป เอ้ย
เฮ้ยหัวครับผม
จบแล้วทีเดียวพอแล้วเลิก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 ไปอยู่สามสิบ
ฟื้นฟูสี่สิบ <laughs> เนื่องจากเจ็บแค่สามสิบนะครับผมก็จะฟื้นฟูแล้วก็สุ่มเลย
โอเค เออ
หลังจากนั้นครับพี่นุ๊กใช้ท่าจุดโจมตีครับผมพลังหนีบช้างสารยี่สิบ damage
อ่ะแล้วยังไงต่อนะ
แต่เนื่องจากโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนเหล็กครับผมจะโดนพลังโจมตี
อ้า
คูณสองเข้าไป
เพิ่งเห็น
เป็นสี่สิบ damage
ไม่นะเพิ่งเห็น
หลังจากนั้นครับผมพี่นุ๊กทอยเหรียญครับผมทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวจะทำให้โปเกมอนต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามติดชาครับ
โอ้โหสูงมากกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนกระเด้งกระดือย
ออกหัวครับผมโปเกมอนตัวนี้จะติดชา
โอเค โอเคโอเคอย่างนี้เลยเอ๊ะมันหนีไม่ได้ด้วยใช่ไหมติดชา
จบ turn ครับต้อง
ติดชาหนีไม่ได้ใช่ไหม
ติดชาหนีไม่ได้ครับต้องวิวัฒนาการถึงจะหนีได้
เอาอยู่นะอ๋อโอเค อ่ะเข้าเธอพี่โบ๊ทครับจัว ฮึบอือหือซึ้งเลยครับเพื่อนๆคำสั่งบอส
ครับผม
ลากไอ้ลูกเข้ามาครับลากไอ้ลูกเข้ามาชื่ออะไรนะ
เอ อเมลตัน
เมลตันนะ โอเค ติดพลังงานพื้นฐานธาตุเหล็กนะครับ ให้กับลูจาบู แล้วก็จบ turn
ครับผม
อ่ะทุกอย่างกลับที่เดิมลงไหม
ใช่ครับ หายสถานะชา
อ่าปึ๊บ
ก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดพลังงานเหล็กให้กับคูชีสหนึ่งใบครับผม
โอ้โห จะร้อยแล้ว
หลังจากนั้นใช้การ์ดสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผมสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้กับตำแหน่ง
เรียบร้อย
bench หนึ่งตัว
เรียบร้อย
หลังจากนั้นใช้ท่าโจมตีครับผม พลังหนีบช้างสาร ยี่สิบ damage
อ้าวใช้พลังหนีช้างสารด้วยเหรอไม่ใช่อะไร
ครับผมคูณสอง ใช่ใช่ใช่ อ่ะเวลาเราถึงแม้จะมี condition ครบผม แต่ว่าเราสามารถเลือกจะใช้ท่าโจมตีได้ว่าจะใช้ท่าไหน
อ่า อ่า
พี่นุกใช้ท่าพลังหนีบช้างสารยี่สิบ
เอาเพราะมันเพียงพอแล้ว
damage ใช่ครับ เพราะว่าเลือดมี หกสิบ ก็จะน็อกเอาท์แล้ว
อ่า
โปเกมอนตัวนี้ก็จะหมดสภาพ
เออ bye bye น้องหมู
<laughs> จั่วการ์ดไฟหนึ่งใบครับ
อ่า จบ turn เลยถูกไหมอ่าเข้า
ครับผม
turn พี่โบ๊ทครับอ่าต้องเลือกการ์ดขึ้นมาก่อน อ่า
เลือกการ์ดที่ ขึ้นมาตรงที่ตำแหน่งต่อสู้หนึ่งตัวครับ
อ่ะไปเคมี่กลับไปที่เดิมนะลูก โอเคเข้า turn พี่โบ๊ทจั่วการ์ดหนึ่งใบ ฮึบ ดูหน้าพี่โบ๊ทนะครับถ้ามีกล้องหน้าจะเห็นแบบ
เบ้สุดๆ
เบสายเบสาย พี่โบ๊ทขอ เตรียมแล้วก็จั่วการ์ดสองใบ
สิบ damage ครับผมพี่ว่าจั่วการ์ดสองใบ
ชิง ชิงอ่าพี่โบ๊ทจั่วการ์ดสองใบเรียบร้อย
ครับผมเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ครับผม พี่นุกลง โจโดเนโกะอีกหนึ่งตัวครับผม
โอ้โห
หลังจากนั้นติดพลังงานมืดให้กับโจโดเนโกะตัวนี้ครับผม
โอ้โหติดสองตัวด้วย
แล้วก็ใช้ซาน่าครับผมเก็บการ์ดทั้งหมดกลับเข้าไปในกองสลับการ์ด
อาน่า อ่ะ
ครับผม จากนั้นจั่วการ์ดขึ้นมาห้าใบ จั่วการ์ด
สามสี่ห้าอ่ะ
ห้าใบ
ฮึบ แย่แล้ว พี่โบ๊ทแย่แล้วครับทุกคน
วิวัฒนาการเมลตันเป็นเมลเมตันครับ
โอ้โห
ถ้าตีช่างใช้พลังงานเยอะซะเหลือเกิน เยอะไปไหน แล้วก็โจมตีครับผม ทะลุทะลวง หนึ่งร้อย damage
อ่ะ
damage ค่าต่อสู้นี้จะไม่นำจุดอ่อนความต้านทานและเอฟเฟกต์ที่มีผลอยู่กับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามมาคิดครับผมโจมตี
อ่ะ
หนึ่งร้อย damage ครับ
ไป ต้องถามด้วยเหรอครับไปนะครับ <laughs> ไม่ต้องติดกันได้ครับ
จบการรางวัลหนึ่ง ใบ
bye bye ครับเคปี้ อ่ะ ตาพี่โบ๊ทครับเข้า turn พี่โบ๊ทจั่วการ์ดหนึ่งใบหึ่มเลยเอ้าลืมเลือกครับเพื่อนๆเดี๋ยวเห็นเลยทีนี้ มือใหม่อย่างนี้นะครับเพื่อนเอา เอานี่แล้วกันครับ
อือฮึ
ลงไปเลยครับการาเนียสลงที่เบน อ่าจริงๆเราน่าจะใช้ใช้เลเวลบอลครับ บอกตรงนะเพื่อนไม่รู้หรอกมีอะไร <laughs> โปเกมอน เอช พี เก้าสิบถูกปะไม่เกินเก้าสิบ
เก้าสิบไม่เกินเก้าสิบครับเก้าสิบหรือต่ำกว่าได้ทุกตัวเลย
อ่าไม่เกินเก้าสิบ ไม่เกินเก้าสิบ เออเราเลือก deck คิงเลอร์นะครับเพื่อนๆแต่ผม เห็นคิงเลอร์โผล่มันเลย
ติดไพ่
ติดไพ่โอ้
คิงเราติดไพ่หรือเปล่า
หน้ามืดแล้ว ต้องโชว์อันนี้อ่ะ
ครับผมฟรีจิโอ
ฟรีโย ใช้เดฟบอลเรียบร้อยนะครับพีจีโอขึ้นมือ ฮึบ ติดพลังงานเหล็กที่ กาล่าเนียส ลง พี จี โอ รอไว้เลย
โอเค
นี่ อ่า แล้วก็ ยูจาบูนะครับใช้ท่าโคตรเรียกร้องความสนใจ
<laughs> ไม่มีกล้องหน้าโว้ย
จาบู เลือกพลังงานพื้นฐานสูงสุดจากในตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่ monster บน bench หนึ่งตัว
อ่ะ
สูงสุดสองใบ เหล็กครับเหล็กทั้งนั้นเหล็กหมดเลย อ่ะพี่โบ๊ทเลือกพลังงานเหล็กพลังงานพื้นฐานถูกปะ
ใช่พลังงานพื้นฐานเรียกสองใบติดที่กาลาเนียส
อ่า พี่โบ๊ทเลือกพลังงานเหล็กพื้นฐานสองใบติดที่การ์ดเนี้ยครับ ฮึบฮึบ
ไอ้
จบ turn ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับผม
ครับผมใช้โปเกมอนปลอมครับผมเลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบในกอง แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วก็สับกองการ์ดครับ
อ่างงเหมือนกันละสิ เอ้ยพี่นุ๊กไม่งงอ๋อพี่นุ๊กก็เลือกตัวนี้ไปแล้ว
เลือก เลพอดัสครับ
ไม่นะ ความสามารถอะไรนะครับพี่นุ๊ก
ครับผม เดี๋ยวใช้ดู
เดี๋ยวให้ดู โอ้ย
ครับผมวิวัฒนาการโจโรเนโกะเป็นเลพอดัสครับผมใช้ความสามารถแลกเปลี่ยนครับผมใน
อ่า
turn ฝ่ายเราใช้ได้หนึ่งครั้งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบครับผมดังนั้นจั่วการ์ดสองใบ
อ๋อโอเคจำได้แล้ว
ครับผม หลังจากนั้นนุกใช้โปเกมอน Catcher ครับผม
ชัดครับ
เราเป็นคนใจร้าย ออกหัวครับผม
เออ
เอเลือกโคริโปะครับ
โกริโปอ่ะ
ครับผมเนื่องจาก
มาคือมาทำอะไรได้
เนื่องอ่าโปเกมอน
เอาขึ้นมา
Catcher ครับผมทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าออกหัวจะเลือกโปเกมอนที่เป็นฝั่งตรงข้ามขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้ได้หนึ่งตัว
อ่า
ครับเนื่องจากโคริโปะครับมีท่านี้ถ้าเกิดติดได้สามพลังงานจะโจมตีเจ็ดสิบและ turn ต่อไปจะไม่สามารถใช้โปเกมอนพื้นฐานโจมตีได้
อ๋อ
อาจจะเป็นภัยกับเราในอนาคตอืม
อ่า
หลังจากนั้นติดพลังงานเหล็กที่เมลเมทอนหนึ่งตัวครับเอ้ยหนึ่งใบครับ
ครับ
ครับผม ครับหลังจากนั้นครับผมพี่นุ๊กโจมตีทะลุทะลวงหนึ่งร้อย damage ครับผมเนื่องจากโคริโปะแพ้ธาตุเหล็กครับโดนไปสองร้อย
อ่า
damage
เรียบร้อยทุกคน
ครับผมนุ๊ก
bye bye โคลิโป
จั่วไพ่หนึ่งใบ
ทำไมพี่โบ๊ททำอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอเคพี่โบ๊ทไล่การ่าเนี้ยขึ้นไป ฮึบเข้า turn พี่โบ๊ทจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่า ใช้เลยครับ trainer support จุน
จั่วการ์ดสามใบ
จุดการ์ดสามใบนะครับหนึ่งสองสาม ฮึบเฮ้ย มีอะไรช่วยฉันได้ไหม
ยังไม่ดับว้า
ไม่นะพี่นุ๊ก อ๋อ ใช่ใช่นี่ครับ แปลงร่าง กาล่าเนียส เป็นกาล่าเนียสคิง ไปบทติดจี้ให้กับ ฟรีจิโอ เป็นออโรราเอเนจี ติดหนึ่งใบ ใบถ้าติดต้องทิ้งการ์ด ทิ้งคาปูรุเมโมคาปูรุโม
ไม่มุมุวะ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 เออ
อือบะบะ เฮือ
มันแปลงร่างไม่ได้จริงๆเหรอ
ฮะ
มันเป็นร่างพัฒนาเป็นร่างอื่นได้ป่ะ
ไม่เห็นนะไม่ได้กินเพราะข้าเสิร์ชแล้วไม่เจออะ คนเด็กแล้วไม่เจอสมัยอยู่ในนี้ โจมตี เฮดแบงค์
เออ
เอื้อ
แปดสิบ damage ครับผม
พอดีป่ะ พอดีเก้าสิบเย้ ได้หนึ่งไฟแล้
โดนเก้าสิบ
ว
damage ครับผมกูชีสหมดสภาพ
ได้หนึ่งไฟแล้ว
ครับผม
เย้ ขอบคุณครับ อ่ะ รับหนึ่งไฟนะครับ
ครับผมหลังจากนั้นพี่นุกเลือกเรพาวดัสขึ้นไป
เฮ้ย
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ครับผมเรพาวดัสใช้ความสามารถครับผมทิ้งโน้ตพาร์ทจั่วการ์ดสองใบ
มันโดนทิ้งไปสองใบแล้วครับเพื่อนๆไอ้โน้ตพาร์ทเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว
คิงเลอร์ไปไหน
ใช้ ไฮโบโบทิ้ง
ไฮเบอร์บอล
โพซีเอนากับไดโนสครับ
ชัดเลยครับว่าเขาจะเอาอะไรขึ้นมา การ์ดวีอยู่ไหม
โปเกมอนวี
แน่นอนครับ
บอสโกโดล่ามาแล้ว
เฮ้ คิงเลอร์พี่โบจะไม่มาครับ
ครับผมติดพลังงาน
มี ออร่า
ออโรราเอเนจีให้กับโปเกมอนตัวหน้าครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบทิ้งตาหน้าครับ
อ่า ครับ
ครับผมหลังจากนั้นใช้การ์ด support ครับผมงานวิจัยศาสตราจารย์ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือและจั่วการ์ดเจ็ดใบ
โอ้โห
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดใบ
โอ้โห
ปึ๊บ หลังจากนั้นครับพี่นุกใช้ท่าโจมตีฟันแหลกหกสิบ
อ่ะ
damage
เออรับเต็มๆไปตามเตือนพี่โบ๊ทครับ จบการหนึ่งใบ ฮึบ พี่โบ๊ทเอากาล่าเน็ตคิงหนีครับหนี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 สู้ไม่ได้หนี
ลองทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับผมจะมีค่าหนีอยู่
ใช่อ่าทิ้งอ่าค่านี้หนึ่งนะครับทิ้งพลังงานเหล็กหนึ่งใบ
ครับ
หนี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 เอาลูจาบูขึ้นไปแทนอ่าพี่โบ๊ทขอใช้ซาน่า
สาหน้าครับผมเก็บการ์ดทั้งหมดบนมือกลับเข้ากองจากนั้นจั่วการ์ดห้าใบ
ห้าใบ กลับก่อนใช่ไหม สับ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  สับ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  โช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 ว่าจะไม่เล่นแล้วหนึ่งสองสาม
<laughs>
สี่ห้าไม่น่าเล่น ได้อะไรช่วยไหมโอ้ย
น่าจะมีการช่วยเยอะแหละ
โอ้ย ติดพลังงานน้ำให้การ์ด้าเนสคิงครับ
ครับ
นี่อ่ะ แล้วก็ ใช้ท่าฟาดครับฟาด
นะสามสิบ damage ถ้าเกิดเป็นโปเกมอน
ได้บ่อย วิวัฒนาการ
วิวัฒนาการจะโดนเพิ่มอีกสามสิบ damage เป็นหกสิบครับผม
อีกสามสิบ damage เป็นหกสิบ เย้
เออเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดพลังงานเหล็กให้กับบอสโกโดรา
มาแล้ว
ครับผมใช้ความสามารถของเรพอรัสครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบทิ้งไกรหน้าจั่วการ์ดสองใบหนึ่ง สอง ฮะน้องแปลงร่างมันอะไร ใช้เลเวลบอล
โอ้ย
แปลงร่างมันอะไร
อยากรู้ใช่ไหม ต้องหา ไม่มี
ร่างแบนก็ไม่มีให้มาทำไม
เหมือนไอ้นี่แหละ เหมือนไอ้นี่เลย ไม่มี
ครับผมเลือกเป็นเมลตัน เลพอรัสครับผมทิ้งครับออโรราเนจีครับแล้วก็สลับปึ๊บ
อ่ะ ไอ้
มาไว้ที่ bench
อ่ะ
เนื่องจากพี่นุกทำอะไรไม่ได้แล้วผ่าน turn ครับ
ผ่าน turn ครับ ตามพี่โบ๊ทครับ เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ แฮ่ ทอยแคชเชอร์
ทอยเหรียญถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนสับเปลี่ยนกับโปเกมอนบน
พี่โบ๊ทดีดไม่เก่งเลยครับฮึบ
bench หนึ่งใบ
ไม่ เอาใหม่นะครับอ่ะพี่โบ๊ทดีดไม่เก่งฮึบ ไม่ เรียบร้อย ไม่สำเร็จนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพี่โบ๊ทจะทำการงานวิจัยมาเลย
ทิ้งการ์ดหมดมือ
ทิ้งการ์ดหมดมือนะครับเพื่อนๆฮึบ จั่วเลยถูกไหม
จั่วเลยครับเจ็ดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเพื่อนๆถ้าการ์ดหมดกองแพ้ถูกไหมถ้าไม่มีจั่วแพ้
ถ้าการ์ดหมดกองในกรณีที่การ์ดหมดกองครับเธอเข้า draw turn ของตัวเองแล้วไม่สามารถจั่วการ์ดได้เท่ากับแพ้เลย
แพ้อ่า เฮ้ยเพื่อนๆผมเจอแล้วร่างวิวัฒนาการ มันวิวัฒนาการเป็นเหล็กครับเพื่อนๆผมก็เลยมองไม่เห็น
เออ
ดูดีดูดี เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะติดพลังงานเหล็กมาให้กันครับ ตีเลยครับฟาดไปฟาดแพ้
เออเป็นร่างวิวัฒนาการโดนหกสิบ damage
จ้าบู
เริ่มจาบูทันที เอาเดินจั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดพลังงานเหล็กให้กับเมลเมตัน
ไม่มาอีกแล้วมันจะตีผมตายแล้ว
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือทิ้ง เอ่อ มาอิกะครับผมเดี๋ยวความสามารถเดลรัสทิ้งการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบหนึ่ง
อ่ะ
สองลงเมลเมตัน
อ่ะ
ครับผมเอ๊ะเราควรจะเล่นบอสโคโดล่าหรือเมลเมตันเนี่ย
นี่เลือกด้วย
ใช้ความระนงตนของแมรี่ครับผมนำพลังงานพื้นฐานจากกองทิ้งหนึ่งใบติดที่โปเกมอนบน bench หนึ่งตัวติดที่บอสโคโดรา
อ่า
หลังจากนั้นจบ turn ครับ
เข้า turn พี่โบ๊ทนะครับจบการ์ดหนึ่งใบ ฮึบ โอ้ พี่โบ๊ทขอใช้ support ครับโปเกมอนปลอม
หาการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบ แสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วก็เอาขึ้นมือได้เลย
คิงเลอร์ครับมันต้องใช้บ้าง <laughs> พี่นุกเรียกได้แล้วนะครับ ผมยังไม่เห็นหน้าคิงเลอร์ผมเลย อืม ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ติดพลังงานน้ำไปอีกหนึ่งใบ อ่ะ ตีครับหกสิบฟาดฟาดฟาด
หกสิบ damage ครับผมพาฟาดหกสิบ damage เจ็บอยู่แล้วหกสิบเป็นร้อยยี่สิบ damage
อ่า
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ วิวัฒนาการเมลตันเป็นเมลเมตัน
อ่า
ใช้ความสามารถของเลพาดัสครับผมทิ้งโฟบิออนจั่วการ์ดหนึ่งใบสองใบ
อ่า
ติดพลังงานธาตุมืดให้กับเมลเมตันครับ
อ่าโชว์ปิกาจูโชว์ปิกาจู
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำไมการ์ดจะหมดแล้ว แล้วเราก็ยังใช้สปอร์ตจุนครับผม
พี่โบ๊ทเหลือเยอะ พี่โบ๊ทเหลือเยอะ
จั่วการ์ดสามใบหนึ่งสองสามใบ แล้วก็โจมตีครับผมแปดสิบ damage
ไม
ครับผมใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับเอ่อ
่
damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่มีความสามารถ
อ่าโอเค
ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ turn ครับอ่ะหมดสภาพครับ
โอเค หมดสภาพต่อสู้แบบไม่ต้องใส่ damage เลย แล้วเราก็เลือกกระทานิคิงขึ้นไป แล้วก็เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับฮึบพี่โบ๊ทขอใช้ support เมลอน
ครับผม ติดโปเกมเอ่อติดพลังงานน้ำให้กับโปเกมอน V บนสนาม จากนั้นจั่วการ์ดสามใบ
โอเคฮึบติดเข้าไปหนึ่งใบ
จั่วการ์ดสามใบ
จั่วการ์ดสามใบด้วย เฮ้ยโกงว่ะ เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะเพื่อนๆ โกงอ่ะ ไม่น่าละคนเขาถึงชอบใช้เมลอนกันมาก
แต่ว่ามันก็ติดที่ต้องติดที่โปเกมอน
มันก็
V เท่านั้นไง
อ๋อแต่มันก็วีแล้วนะอ่ะ
ใช่
ไหนๆเมื่อกี้ก็โชว์โปรแล้วนะครับ อ่ะไป โอเค ลง อูริมู น้องมูมาใหม่ นะครับ นี่แล้วก็ขู่พี่นุ๊กไว้ก่อนนะครับ นี่ขู่พี่นุ๊กขู่พี่นุ๊ก เฮดเฮดแบงค์เฮดแบงค์
Headbang แปดสิบ damage ครับผมโดนอีกแปดสิบ
ใช่ครับ
damage เป็น สองร้อย ครับผม เมลเมตันเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หมดสภาพครับ
เย้ นี่รางวัลใบนี้หนึ่งใบฮึบ
เอ้เอ๋แปลว่าเธอมันจะตายเลยนี่หว่า เฮ้ย ตัวไม่ได้
ไม่ได้
โปเกมอน วี แม็ก อยากได้โปเกมอน วี แม็ก ความสามารถของเรพอร์ดัสครับผม ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดสองใบปึ๊บปึ๊บ หลังจากนั้นครับพี่นุ๊กติดพลังงานให้กับเลพาวดัสครับผม
อ้าว
ตัววิวัฒนาการสู้ไม่ได้ เมลเมตันครับ โจมตีครับผม ฟันแหลก หกสิบ damage
หกสิบ damage เป็นร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบครับ หมดสภาพอยู่ไพ่หนึ่งใบ
ไปส่งคิงเลอร์ไปเลยครับ ไม่มีอะไรเลือกแล้ว เพราะว่าผมเหลือไพ่เดียวแล้วครับไม่มีอะไรให้เสียแล้ว
แตนแตนตะเด
ได้ใช้คิงเลอร์แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบฮึบไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เราพัฒนาอูเรมูเป็นอิโนมูอ่าแล้วก็ว่างครับเพื่อนๆโคจามะนี่โชว์การ์ดโชว์การ์ดเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นการ์ดไม่ครบนะครับอ่ะมาครับเพื่อน ติดพลังงานพิเศษ Energy Wash ให้กับคิงเลอร์นี่ติดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพื่อน มันมีความสามารถพิเศษมันก็ติดติดไป อ่ะโอเคนะครับ support ยังไม่ได้ใช้นะครับพี่โบ๊ทขอใช้ support ความทะเยอทะยานของชิโรนะ
ครับผมเนื่องจาก turn ที่แล้วพี่โวตมีโปเกมอนที่หมดสภาพหนึ่งตัวครับผม
อ่ะ
แล้วก็คือจะจั่วจนกว่ามือจะเป็นแปดใบ
อ่ะนะครับจั่วแปดใบ
จั่วให้มือเป็นแปดใบนะ
โอ้ โอเคครับ หนึ่งอ่ะสาม
สาม
สี่ ห้าหก เจ็ด แล้วก็แปด มาครับเพื่อนๆ
ว้าว ด้วยเกียรติของ Event Organizer
ทำไม
ไม่แพ้หรอกเว้ย
ยากจัง มา จัดไป ใช้ <laughs> โปเกมอน Catcher เพื่อนดีดยังไงให้มันแบบ
วางอย่างเงี้ยแล้วก็ดีดขึ้น
ไม่
ออกก้อยนะครับ
เราจะทำยังไงกับมันดี ตีเลยอ่ะ
เอาครับผม
กีกามกีกะกล้ามด้วย
ยี่ ยี่กับเก้าครับโจมตีสองร้อยสี่สิบ damage เรโพดัสเป็นปุ๋ยครับ
อ่ะ เราโดนสามสิบ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ติดพลังงานเหล็กให้กับบอสโกโดล่าครับ
เออลืม ลืมเอาพลังนี่ปึ๊บ
อ่าได้หนึ่งใบครับ
โอเค
หลังจากนั้นครับผมลงเทอร์ลอสลงมาที่ bench ครับผม ใช้ความสามารถไซโคสับพันใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดนี้มาวางบน bench ครับใช้ได้หนึ่งครั้งสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามกับโปเกมอนบน bench ครับผมให้ฝั่งตรงข้ามเป็นคนเลือกครับ ต้องเลือกครับสลับหนึ่งตัว
อ่ะ สลับหนึ่งตัวขึ้นไปเหรอ
ใช่แล้วครับ
เอ่อสลับตัวนี้ขึ้นไป
หลังจากนั้นใช้การ์ดสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผมบอสโกโดราขึ้นมา
เ
ครับ
รียบร้อย ไม่นะ
บอสโกโดราโจมตีครับผมแฮกสตอมหนึ่งร้อยห้าสิบ damage ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากตำแหน่งบนสุดของฝ่ายตรงข้ามที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ห
อ่ะ
นึ่งร้อยห้าสิบ damage
เอื้อ
โดนคูณสองเป็นสามร้อยครับ
เอื้อ เด็กนี่มันแบบแพ้เหล็กทั้งเด็กเลยครับทุกคน
มันเป็น deck น้ำแข็ง
ใช่
ไม่ทิ้งเริ่มเป็นสายฟ้าแพ้สายฟ้า
เอื้อ ใช่
ครับผมเก็บไพ่สุดท้ายครับผมพี่นุ๊กชนะครับผม
ไม่
ขอบคุณคร
ทอัยเหรียญได้ก้อยสองรอบแล้ว
บ
พี่โบ๊ทแพ้ครับ
ไม่แต่ว่าอันนี้เป็น deck starter ที่เราไม่ได้เลือกไงถ้าเกิดเป็น deck ที่เราจัดเองก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่านเยอะมากครับเพื่อน
สำหรับ Starter Deck Battle วันนี้ครับผมพี่นุ๊กก็ได้ชัยชนะไปอย่างสวยงามเย้ โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจการ์ดโปเกมอนนะครับผมสามารถติดต่อจะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาที่ร้าน Captain Card ก็ได้นะ อยู่ที่เดอะฮับเซียรังสิตนะครับผมยังไงฝากติดตาม
อ่า
Facebook แล้วก็ YouTube ของร้านด้วยนะ
ได้ไปเลยมี Shopee ด้วยอืม
ได้เลยครับผมอ่ะ
สั่งผ่าน Shopee ก็ได้เห็นไหมสำหรับ Starter Deck ก็เล่นได้นะครับก็สนุกอยู่อืม
ต้องบอกว่า Starter Deck อะมันเป็น deck เริ่มต้นสำหรับคนเริ่มเล่น จริงๆแล้วว่าพี่นุ๊กก็ไม่ต้องอ่านเยอะมากเท่าไหร่หรอกใช่ไหมเพราะเรารู้จักการ์ดอยู่แล้ว
อ่า อ่า ใช่พี่โบ๊ทเองครับ
ใช่ หรือบอกแล้วครับผมด้วย Event Organizer เป็นเดิมพันเราจะไม่แพ้
อ่า
เฮ้ย
เออ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมโตแล้วเล่นอะไรก็ได้ครับผมลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค ใช่ครับ
subscribe channel ของพวกเราด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย